ครับก็มาฟังลุงเล่าเว้า
ครับ มันบ่ไหลตื่นนี่เช้าไหลอยู่ดิ
เหตุการณ์เกิดขึ้นให้ฟังเนาะ
ครับ ไหลอยู่ดีๆ
ปั๊มน้ำมันเพิ่น
นี่ประมาณจะ
พี่น้อง FC ครับ
2 โมงนี่เช้าซื่อๆแหม เช้าไหล
อืม
ผู้นั้นมาก็ได้ผู้นี้มาก็ได้อีกจัก30 นาทีนี่มีเจ้าหนึ่งมาผู้ที่สามไหลยาวเลย
อืมเป็นจังซี่เป็นดูอยู่บ่พ่อ
บาด เป็นสองเทียแล้ว เทียที่สองนี่บ่ออก หัวต้องมาออกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เด้
อืม ครับ แล้วเป็นจังซี่นี่คือว่ามีผู้ถือเลขนำนี่เขาเจ้าถือนำจังไดเวลาเป็นจังซี่เฮาสังเกตตัวเลขมาจากไส
95 เอาก็เอานั่นเด้ตัวเลขก็9591นั่นเด้
โอ้ 9591โอ
เออ้ แค่นั้นเด้
ก็ทั้งดีเซลนี่บ่เป็นหยัง ทั้ง9591เป็น
ตัว95แล้วมันเป็น
โอ้
งวดก่อนก็ออก395นี่
โอ้ 395
งวดมกราน่ะ
ออกสามตัวตรง
งวด 91เป็นบ่บัดนี้
เออ งวด91บ่เป็น มันเป็น95แต่มาออก91เมื่อวานเมื่อก่อน
อืมเป็นอยู่ปั๊ม95
แต่มันตายอีหลีนี่ต้องได้เอาสร้างมาซ่อมอันนี้มันเศร้าดื้อๆซื่อ
โอ้ โหมันเศร้าไป
เศร้า
แล้วท่านโดนมาอีก
เออ
อืม อืมแต่ว่าแม่นไฟดับดอกติ
โบ้ยบ่แล้วเนาะน้ำมันเคียงกระดังยืนเวินเวินเวินน้ำมันบ่ไหลเศร้าดื้อๆเด็ดดอกไม้มาคารวะขนหัวสั้นสากลากเนาะ
โอ้ แต่ว่าทางน้ำมันไหลบ่ไหลขึ้นมา โอ้ต้องเด็ดดอกไม้ดอกตอกมาก็มาทำการคารวะ
โอ้ยบ่คารวะ
มาบัดนี้น้ำมันไหลจนมา
หลังจาก3 โมงไปหา4 โมงบันหมอมันไหลยาวรถพัน
โอ้มันน่า
แต่มันตายอีหลีต้องสร้างมาซ่อม
ครับ
มีแนวมาเฮ็ด
อัศจรรย์อยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
บ่มีสร้างสอบมันก็ขึ้นมาเองเลย
แล้วบัดนี้ในเรื่องที่พ่อไอ้เคยเห็นลูกแก้วลอยไปลอยมาอยู่แถวนี้นี่เป็นจังไดก็พ่อเว้าสู่ลูกเต้าฟังหน่อย
มีแต่เฮียนนั่นเห็นอยู่ใต้พุ่นดิ
อืม อีพ่อเห็นจักเที่ยบ่
บ่
บ่
แต่ว่าเห็น โดนแล้วล่ะ
ครับ
เห็นเมซี่ยางห่มขาวยังเวียนแดดๆ
เอ้า ย่างไปทางไหนบัด
แดดๆย่างไปทั้งโคกพุ่น
ย่างข้ามไปนี่
บ่สูงดอกต่ำกว่าเจ้าจักหน่อย
โอ้แม่ชี
เออขนาดนี้แหละเมซี่ก็ได้
ครับ แม่ชี
ห่มขาว ย่างขึ้นไปทางนี้
ย่างคำถนนไปดีบ่พ่อ
ลักษณะนี้
พูนอยู่แก่พูน
โอ้ลักษณะนี้เห็นบ่อยบ่บัดนี้พ่อเคยเห็นดูบ่ลักษณะเห็นแม่ชีนี่
บ่ แต่พุ่นบ่เห็นจักเที่ย
เห็นแม่ชีย่างข้ามไปซึ่ง อีพ่อนี่คิดว่าเป็นคนหรือเป็นอีหยังหรือ
คน
คนบ่
เมซี่
เอาเป็นหยังคือย่างไปทางพุ่นบัด
เอาเพิ่นเที่ยวอยู่นี่
โอ้หมายถึงว่า เห็นเป็นคนนี่ล่ะแต่ว่าที่จริงแล้วแม่ชีนั่นคือภูมินั่นล่ะติ
เออ ห่มขาว เออนั่นแหละ
อืม
เพิ่นเที่ยวจากบุ้งเมืองป่าขึ้นมานี่
อืมแต่ว่าเพิ่นเป็นชีพขาวแต่ว่าเป็นชีพขาวผู้หญิงเนาะ อืม
ปีกายนี่คนคล้องเงินเพิ่น เอาน้ำส้มน้ำหวานมาไว้กอไผ่หัวหน้าเนาะ
ครับ
2 ขวด
ครับ
เพิ่นป่งเพิ่นบางอยู่เนาะ
ครับ
ยายไปเห็นก็ตั้งไว้ดีๆนี่
ครับ
พอดีไปมือรุ่นกวดอยู่คือเก่าน้ำหมดทั้งสอง
น้ำเบิดแอดแสด
เราก็เงือดคือกัน
โอ้ อืม
เงือดบ่
แต่ว่าบ่มีไผมาลอยลักกินดอกคิดว่า
บ่ยยังตั้งอยู่คือเก่า
อืมนั่งยังแต่
ไปสิเป็นนั่นมันก็ขวมไว้เลาะนั่นต้นบ่
คันกินแล้วนะติ
แต่น้ำซีโอน้ำว่าแดงมันก็อยู่คือเก่า
ปลาก็บ่เปิด
อืม
บ่โอเปิดอยู่ฝาเปิดนี่มีหลอด
แต่เนาะ
แต่
พร้อม
เนาะ
น้ำเบิด
แต่ว่าน้ำหมด
น้ำเบิด
โอ้เป็นซั่น
แปลกวะ
แล้วบัดนี้ในส่วนของพ่อนี่ถูกเรื่อยบ่เลขตั้งแต่อยู่ภูมิแถวนี้มาให้โชคให้ลาภ
เอา เดือนนี้เดือนมีนาแตะปีกายมาถือมาเรื่อยๆตลอด
ถูกมาเรื่อยๆตลอดเลย
บ่ได้ไปเอาไสเอาอยู่นี่ล่ะ
โอ้เอาอยู่กับปั๊มนี่
เอากับปั๊ม
จังไดงวดหน้ารบกวนอีพ่อแหน่เด้องวดสิมาฮอดนี่จังไดโผดผายแหน่เด้อพ่อเอ้ย
จังว่าบ่อยากเว้าหยังหลายมันเพิ่นสิมาให้อีกอยู่
โอ้เพิ่นสิมาให้อีกอยู่
เพิ่นสิมาเตือนอีกอยู่จังซี่นะ
สิให้
อืม
อืม
ครับ
ครับครับครับ
ครับ
โอ้
ขอบคุณพ่อหลายๆครับพ่อครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ตั้งแต่เข้าปีนี้มาถูก
ก็ขอติดตามพ่อลุงปั๊มน้ำมันไว้เนาะครับเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ถือมาเรื่อยๆอยู่ว่าซั่น สิมีภูมิอยู่ทางหลังปั๊มมันลงไปเนี่ยห้อมเนี่ย พี่น้อง FC ทุกท่านเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเด้อ ก็ติดตามการไว้ตลอด ผมพงษ์พารวยก็สิได้นำคลิปใหม่ๆมาเสนอให้พ่อพี่น้องเบิ่งอีกเด้อ พยายามติดตามพ่อลุงคนนี้ให้ได้ ก็มีคนเห็นลูกแก้วที่ลอยไปลอยมาอยู่แถวนี้กลางคืน มาให้เพิ่นมาเตือนเพิ่นน้ำมันเพิ่นอยู่ซื่อเพิ่นก็บ่ไหลว่าซั่นเพิ่นว่า สองเที่ยวแล้วแต่ว่าเลขก็ออก9559 91ก็แม่นว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ถูกว่าตอนนั้นเพิ่นว่าเพิ่นสิมีเพิ่นมาบอกเด้อเพิ่นมีผู้มาบอกเพิ่นว่าอยู่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยรอเดี๋ยวรอจักหน่อยเพิ่นว่าซั่น แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขดอกแต่ว่าก็ รอทหารติดสถานการณ์เพิ่นไป เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ ก็จะย่างไปเบิ่ง หม้องเพิ่นว่าเนาะมันเพิ่นเห็นเนาะมีภูมินี่
จังไดผมก็บ่ทราบนะครับภาษาภาษาเป็นจังไดแต่ว่าภาษาอีสานเอิ้นว่านาคุม
หน้าลุมหน้าดอนหน้าคุม หน้าค่ำตัวมันเป็นน้ำค่ำบ่
นะครับ
น้ำค่ำน้ำซับเขาว่าได้
แสง สิลอยมา ใหญ่เพิ่นเห็นเรื่อยนะครับซึ่งเพิ่นก็
เป็นน้ำซ้ำน้ำคับน้ำซับเพิ่นว่า เพิ่นลุงปั๊มน้ำมันเพิ่นเห็นเนาะ ว่าสิมีภูมิมีหยังอยู่ ศกเห็นหรือเห็นเพิ่นว่าซั่นเด้อ เราก็ค่อยฟังเบิ่งค่อยเบิ่งว่าใกล้ๆเพิ่นสิว่าจังได อ๋อครับ ครับ กับพี่น้องทุกคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามมาชมแล้วก็ใช้พิจารณาญาณในการรับชมครับ ก็ โอ้ นั่นเจ้าเพิ่นฝันเพิ่นหยังเพิ่นก็สิเว้าสู่ฟังล่ะพ่อลุง ให้รอไปอีกหน่อยก่อนนะครับเด้อ มันก็บ่ทันฮอดง่ายดอกเพิ่นว่า เดี๋ยวสิมีบอกมีแนวเว้าให้ฟังอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นเฮาก็มารอเพิ่นว่าเพิ่นสิเว้าจั่งใด ติดตามคลิปนี้ไป เอาไว้คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าเฮาค่อยมาว่ากันอีกใหม่ ติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนั้นสถานการณ์ ครับ พ่อลุงนี่เพิ่นก็ว่าเลขเพิ่นให้เขาก็ซั่น ให้มันใกล้ๆมื้อก่อนเพิ่นสิให้อยู่ว่าซั่นเนาะ เอาก็รอเบิ่งเนาะ รอเบิ่งเพิ่นสิว่าจั่งใด พี่น้องเอฟซีทุกท่านก็ได้